เรื่องย่อละครเมืองลับแล EP ที่ 16 และ 17 ค่ะ หลังจากที่แม่ม็อบได้ปล่อยโรคระบาดลงในบ่อน้ำเพื่อจับกลุ่มกบฏทำให้ชาวเมืองลับแลและพวกกบฏป่วยหนักบ้างถึงก็ตาย ก่อนที่แม่บัวจะแจกจ่ายยารักษาให้กับชาวเมืองแต่การกระทำในครั้งนี้ทำให้ผู้บริสุทธิ์อย่างมะลิต้องตายทำให้แม่หมอนั้นรู้สึกผิดเป็นอย่างมากกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปซอมพอสงสัยว่าแม่หมอจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จนเธอได้รู้จักกับปากของแม่หมอว่าแม่หมอนั้นทำจริงๆทำให้แม่หมอได้ปรุงยาแก้พิษขึ้นมาและนำยาแก้พิษนี้ไปให้กับทุกคนได้กิน ซอมพอที่ได้เจอกับกาลาที่แอบมาเอายารักษาจึงมอบยาแก้พิษที่แม่หมอทำให้กับกาลาและก็มินทำให้พวกกบฏได้กินทำให้เพื่อนๆกลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง และยี่สูบที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มของกบฏก็รู้เรื่องจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับแม่เมืองบัวทำให้แม่เมืองบัวโกรธมาก จึงได้จับแม่หมอมาพร้อมกับยื่นยาพิษให้แม่หมอกินปลิดชีวิตของตัวเองทำให้แม่หมอนั้นได้ตายคาที่หลังจากที่ได้รู้ว่าพวกกบฏนั้นรอดตายจากการวางยาในน้ำเพราะว่าลูกรักอย่างซอมพอที่คอยให้การช่วยเหลือทำให้แม่บัวได้รู้ว่าซอมพอไม่ได้กินยาลบมลทินในครั้งนั้นแต่ว่าในครั้งนี้เธอจะไม่พลาดอีกแน่นอนแม่เมืองบัวจึงตัดสินใจบังคับให้ซอมพอดื่มยาล้างมลทินอีกรอบได้พูดกับซอมพอออกไปว่าตั้งแต่สู่เจ้ากลับมาจากการตามล่าผู้มารครั้งนี้สู่เจ้าก็แข่งข้อกับแม่พร้อมให้กับแม่ตัวพุทธซ้อนจับตัวซอมพอเอาไว้แล้วก็กรอกยาลบมลทินใส่ปากของซอมพอซอมพอที่พยายามจะขัดขืนแต่ก็สู้แรงของแม่ตวดสุดพรไม่ได้ทำให้ซอมพอได้กินยาลบมลทินในครั้งนี้เข้าไปจนหมดทำให้ซอมพอโดนล้างมวลความจำไปจนหมดสิ้นในขณะที่หลวงมิตรก็บุกเข้ามายังเมืองพร้อมกับอัญชันผู้ที่ถือขมิ้นทองคำนำกองทัพ ทหารสยามฝ่าเมืองแห่งม่านหมอกเข้ามาพร้อมกับแชนลูกชายของเขาเมื่อได้เข้ามาในเมืองหมอกอย่างที่ต้องการได้แล้วทำให้เขาได้เจอกับแม่ตรวจผู้ซ้อนทำให้พวกนางตกใจมากที่เห็นว่ามีผู้มาหลายคนเข้ามายังเมืองของพวกเธอได้และพูดอย่างตกใจออกไปว่าไอ้พวกเสนียดเมืองเข้ามาที่จะต่อสู้แต่พวกเขาแม่ตรวจพุทธซ้อนก็ต้องจำยอมเพราะในเวลานี้หลวงมิตรได้ใช้ปืนยิงข่มขู่พร้อมกับพูดออกไปว่าแม่ตรวจพุทธซ้อนออกไปว่าฉันต้องการจะเห็นหัวหน้าของพวกหล่อนแล้วก็จับตัวของแม่ตรวจพุทธซ้อนเป็นตัวประกันเพื่อให้พาไปหาแม่เมืองบัวทันที แต่แล้วคนที่หลวงมิตรอยากเจอได้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหัวหน้านั้น กลับกลายเป็นบัวผู้หญิงที่เขานั้นเคยรัก นั่นก็คือแม่เมืองบัวคุณผู้หญิงที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ของแฉนนั่นเอง เช่นเดียวกับแม่เมืองบัวที่มองหลวงมิตรด้วยความตกใจ เพราะไม่คิดว่าชาตินี้จะได้เจอกับเขาอีกทำให้หลวงมิตรและแม่เมืองบัวได้คุยกันแล้วก็ตกลงกัน แต่คนอย่างแม่เมืองบัวก็ไม่มีวันยอมให้ความลับในอดีตของเธอ ที่ได้เคยคลอดลูกชายออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ เลยหาทางวางแผนจัดการกับหลวงมิตรเพื่อให้ความลับของเธอได้กลายเป็นความลับตลอดไปด้วยการวางยาหลวงมิตร แต่หลวงมิตรนั้นก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด ส่วนทางด้านซอมพอที่ได้เจอกับแชน แต่เพราะในเวลานี้เธอได้กินยาลบล้างมลทินไปแล้วทำให้ซอมพอจำแชนไม่ได้ แต่แชนที่จำเมียของเขาได้ทุกอย่างทำให้ซอมพอสงสัยว่าผู้มารผู้นี้รู้จักเธอได้อย่างไร แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมกันได้ในละครเรื่องเมืองลับแลค่ะ